ກາບສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเด้อ ต้อนรับ FC เข้าสู่ช่องของน้องการ์ตูนสาวลาวใต้ channel นะคะ FC ค่ะ เป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องด้วยเด้อ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่าดูโฆษณาให้น้องด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าน้องพูดผิดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัย FC มากๆ หรือว่าพูดออกสำเนียงไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าน้องใส่เหล็กอยู่นะคะทุกคน ไม่ใส่เหล็กปกติก็พูดไม่ค่อยชัดอยู่แล้ว มาใส่เหล็กปุ๊บ นี่ ยิ่งพูดไปใหญ่เลย FC อย่าว่าน้องเด้อนะคะ วันนี้นะคะ น้องจะพา FC มาดูนะคะ เมื่อสาวลาวถึงกับร้องไห้ ได้เข้าไปไหว้พระแก้วนะคะ คือจะบอกงี้เลยนะคะ พม่าคนลาวนะคะ เข้าไปไหว้พระแก้วค่อนข้างที่จะ โอ้โห ไม่เยอะหรอกทุกคน คือโคตร ใช้คำนี้ดีกว่า คือโคตรเยอะอะ คือถึงกับทำให้สาวลาวคนนี้น้ำตาออกมาเลยนะคะทุกคน คือแบบว่ามันขนาดนั้นเหรอ ส่วนตัวน้องนะคะ น้องไม่เคยเข้าเลยนะคะ เห็นแต่เพื่อนๆไป เพื่อนที่โรงงานก็ไปมาแล้วนะคะ เนื่องจากว่าปีใหม่ที่ผ่านมาเนาะ เพื่อนบอกว่าไปคนเยอะมากๆนะคะ ทีแรกก็ไม่อยากเชื่อหรอกทุกคน เขาบอกว่า เพื่อนพูดให้ฟังนะคะทุกคน เขาบอกว่า คนต่อคิวตากแดดเพื่อจะเข้าไปไหว้พระแก้วนะคะ คือต้องบอกอย่างนี้เลย พระแก้วคือศักดิ์สิทธิ์มากๆ อันนี้แล้วแต่คนศรัทธาเนาะ คือส่วนตัวน้องนะ น้องจะเป็นคนศรัทธาพวกแบบนี้นะคะ แต่น้องไม่เคยเข้านะคะ คือเขาบอกว่า พระแก้วนะคะ เป็นอะไรที่ศรัทธามากๆเลย คนพม่านิยมเข้าไปไหว้นะคะ คือเพื่อนบอกว่าค่าเข้านะคะ เข้าไปไหว้พระแก้วคนละ 500 บาท แพงนะสำหรับน้อง 500 บาท แต่ว่า โอ๊ย เหล็กมันจิ้มเหงือกอะ FC แล้วก็ แต่ถ้าเป็นเทศกาลหรือว่ามีงาน มีเทศแบบว่าสำคัญน่ะทุกคน วันสำคัญ เขาจะให้เข้าฟรีนะคะ อย่างปีใหม่เข้าฟรีนะคะ คนก็ยิ่งเยอะกว่าเดิมนะคะ คือ โอ้โห มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็ พระแก้ว เขาว่ามันศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ ยิ่งคนพม่าชอบทำบุญใช่ไหม FC มันทำให้เขาอะยืนตากแดดเพื่อจะไปไหว้พระแก้วต่อคิวอะนะคะ คือขนาดนั้นเลยเหรอนะคะ มาดูสาวลาวคนนี้ร้องไห้นะคะ หลังจากไหว้พระแก้วเสร็จนะคะ แต่ว่าเข้าไปเขาไม่ให้อัดคลิปวิดีโอนะ ข้างในอะนะคะ เขาไม่ให้ถ่ายรูปหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะคะ หรือว่าถ่ายอันนี้น้องก็ไม่แน่ใจนะคะแต่พี่เขาบอกว่า เขาไม่ให้ อัดวิดีโอเนาะโอเคนะคะเดี๋ยวมาดูพี่เขากันเลยเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นรอบๆภายในแบบบริเวณวัดนะทุกคน คนก็คือแบบว่า เยอะมากๆเลยค่ะ เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกแล้วแบบคือแบบว่า คือหนูอะแบบเข้าไปไหว้ใช่ป่ะแบบแค่เข้าไปอะ คือหนูเห็นนะแบบน้ำตาหนูก็ไหลเลยแบบว่าเอ้ย หนูร้องไห้ไม่หยุดเลยอะไม่รู้เป็นอะไรแบบว่า คือแบบว่ามันแบบว่ามันดีใจมากๆเลยอะมันไม่รู้มันปลาบปลื้มที่แบบว่า เราได้มาถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เขาร้องไห้อ่ะทุกคน
คือมันดีใจมากๆเลยอะทุกคน อยู่ๆน้ำตาก็ไหลออกมาคือแบบว่าตอนที่อธิษฐานอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ไปกราบไหว้ก็คือแบบว่า ก็คือแบบร้องไห้ตลอดเลยอะทุกคน คือมันอธิบายไม่ถูกมันไม่รู้ยังไงมันตื่นเต้นมากๆเลยอะ อันนี้หนู มันดีใจที่แบบว่าได้มาไหว้อะไรอย่างเงี้ยคือบ่เข้าใจคือกันอะ โอเคทุกคนขอไปแบบตั้งสติก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาถ่ายคลิปใหม่อีกรอบนะ คือตอนนี้แบบถ่ายคลิปตามไม่ไหวแล้ว โอเคทุกคนอันนี้ก็คือแบบตั้งสติได้แล้วเนาะโอเค
ตั้งสติเลย
เดี๋ยวเราไปถ่ายรอบๆให้ทุกคนเบิ่งกันนะทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราก็อันนี้คือเราไหว้เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายแบบบรรยากาศรอบๆให้ทุกคนไปดูอีกกันอีกรอบนะคะทุกคน อันนี้ก็ <laughs> ขอโทษด้วยแบบว่า มันไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ เพราะว่าแบบเขาเรียกอะไรอะ พอไปถึงพอแบบพอเข้าไปเห็นข้างในอะคือน้ำตามันก็ไหลออกมาเลยอะคน
อืม
หนูก็แบบ เฮ้ยอะไรอะอะไรเงี้ย
เขาร้องไห้อ่ะทุกคน
แค่หนูเดินเข้าไปใช่ป่ะหนู แล้วหนูก็เห็นแบบโอ้ข้างในแบบว่ามันสวยงามแบบสวยงามมากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบน้ำตาหนูก็แบบไหลลงมาเลย
โอ้มันสวย
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ทุกคนได้ดูเนาะ นี่อันนี้ก็คือแบบว่า อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรเนาะแต่ว่ามันสวยมากๆเลยนะถ้าทุกคนรู้ว่าอันนี้เขาเรียกอะไรก็ บอกหนูด้วยนะคะทุกคน โอ้โห
ฝึกตั้งนาน
มัน แบบ ไม่คิดว่าแบบมันจะสวยขนาดนี้เนาะ
โอ้สวยอ่ะทุกคน
อืม อันนี้ก็คือแบบว่าตรงรอบๆนะทุกคน อันนี้ก็รอบๆของที่เป็นพระแก้วที่
สวยมาก
พระแก้ว ว้าว
โอ้โห
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินดูรอบๆนะว่าแบบมันมีอะไรบ้าง
สวยมากๆ โอ้บรรยากาศดีมากเลย
โอ
FC ดูดิ
้อันนี้คือสวยมากเลย
โอ้
โอ้ว้าว นี่สวยมากๆเลยจ้ะทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินไปรอบๆตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะออกแล้วก็อาจจะไปวัดโพต่อ เพราะว่าเราซื้อตั๋วไปแล้ว แล้วเราก็ เดี๋ยวถ้าไปวัดโพนี่เดี๋ยวเราก็จะไปศึกษาก่อนว่าตรงนี้แบบว่ามันเป็นสถานที่สำคัญเนาะ
อยากไป นี่แหละทุกคนคือแบบว่าสวยมาก สวยมากๆ FC คือแบบว่า คือ เดี๋ยวนะ น้องไปกับเพื่อนนะคะที่นุชลาวพาน้องไปนะคะ FC แต่ว่า นุชลาวไม่ได้เข้าไปไหว้นะคะทุกคนแค่แบบว่าพาน้องไปตรงที่ สนามหลวงหรือเปล่านะคะ น้องอยากไปค่ะทุกคนไม่รู้ไปแล้วจะร้องไห้เหมือนเขาหรือเปล่านะคะเพราะว่า เขาบอกว่าข้างในสวยมากๆนะคะ ข้างในค่อนข้างที่จะสวยเขาบอกว่า ทำให้เขาร้องไห้เลยแล้วก็ตั้งสติไม่ได้เลย FC ก็บอกว่า โอ้มันขนาดนั้นเลยเหรอถ้าเราเข้าไปนี่น้ำตาจะไม่แตกกลาง ข้างในเลยเหรอ FC ก็แบบว่า ข้างนอกก็ดูสวยแล้วนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อนนุชเราจะมาหาเนาะคือแบบว่าก็นัดเพื่อนแก๊งกลุ่มหนึ่งทุกคน วันที่10นะคะวันอาทิตย์พอดีนะคะ นุชลาวจะพาไป ใส่ชุดไทยนะคะวัดอะไรสักอย่างนี่แหละวัดอรุณหรือเปล่าทุกคนใส่ชุดไทยเนาะแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนจะพาไปไหว้หรือเปล่านะคะทุกคนคือน้องไม่เคยเข้าอะ ไม่เคยเข้าเลยครั้งถ้าเข้านี้คือเป็นบุญวาสนาของน้องนะคะ คือเขาบอกว่าคนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ทุกคนมาดูพม่านะคะต่อคิวเนาะ เขาบอกว่าพม่า ชอบไปไหว้พระแก้วนะคะเพราะว่ามันศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะอะค่ะ เยอะขนาดนี้เลย ทุกคน คือเยอะมาก ดูดิ เยอะมากๆ FC คือแบบว่า โอ้ เยอะจัดอะ ส่วนมากมีแต่คนพม่านะคะ นิยมไปที่สุดเนาะ ชาวเมียนมานะคะทุกคน คือแบบว่า โอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอน้อง โอ้โห ยืนแบบว่า ต่อคิวตากแดดเพื่อจะเข้าไปไหว้พระแก้วนะคะทุกคน โอ้โห น้องอยากไปแล้วล่ะทุกคน คือแบบว่าครั้งหนึ่งก็ยังอยากไหว้นะคะ ไม่เคยไหว้นะคะทุกคน โอ้โห แต่เพื่อนเขาบอกว่าสวยแหละ มันคุ้มค่าที่ต่อคิวตากแดด เขาบอกว่าถ้าใครไม่เคยไปนะ คือไปครั้งแรกใช่ไหมทุกคน คุ้มแหละที่เราต่อคิวรอเข้านะคะ คือแบบว่าข้างในมันสวยอลังการมาก เพื่อนบอกว่า แล้วก็ที่สำคัญค่อนข้างที่จะศักดิ์สิทธิ์ คือโอ้โห ไม่น่าเชื่อทุกคนว่าประเทศไทยมีอะไรใหม่ๆ ให้นักท่องเที่ยวตื่นอกตื่นใจ แล้วก็ต่อคิวได้เยอะขนาดนี้นะคะ คือน้องไม่เคยเห็นเข้าวัดอะไรเยอะขนาดนี้ คือเห็นวัดพระแก้วนี่แหละทุกคน คือศักดิ์สิทธิ์มากๆ จริงๆ นะคะ น้องเชื่อในศรัทธานี้นะ ถ้าใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ โอ้ อะไรนะ อย่าลบหลู่เลยทุกคน คือแบบว่า โอ๊ย พูดก็ไม่ชัดอีกแล้ว FC ก็อย่าว่าน้องเด้อ นี่ พูดก็หุบปากไม่ได้ คือมันเจ็บอะ FC นะคะ เอาล่ะ FC ก็สำหรับวันนี้น้องก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ ไปกินข้าวต้มก่อนนะคะ เพราะว่ากินข้าวไม่ได้อะ มันแข็งอะ มันเหมือนแบบว่า กินข้าวต้มอะไรก็แบบว่า เจ็บอะ FC คือเราทำมาใหม่ไง เพื่อนบอกว่า 1 อาทิตย์จะหาย โอ้โห 1 อาทิตย์เลยเหรอ คือจะตายก่อนแล้ว FC คือแบบว่า กินแต่ข้าวต้มแล้วก็โจ๊กนะคะ เคี้ยวแทบจะไม่ได้ เคี้ยวหมู เคี้ยวปีกไก่ไม่ได้เลย FC กินแต่น้ำข้าวต้มอะ คือเจ็บนะคะ โอเคนะคะ FC ก็น้องก็ถ้ามีโอกาสน้องอยากไปไหว้จริงๆ นะคะ รอมีโอกาสก่อนนะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้น้องขอตัวลาเลย พบกันใหม่ EP หน้าหรือคลิปหน้า ถ้าน้องพูดไม่ชัดหรือว่าพูดไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ไม่เพราะ ต้องกราบขอโทษขออภัย FC มากๆ นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย